โอ้เมื่อไหร่จะโล่แดงวะผู้จัดการ
กูอยู่ Commander 3แล้วตอนเนี้ยเติมไป Commander 4
โอ้ชนะบ้างก็ได้
ใช่ก็เห็นมันจะ re-rank แล้วเดี๋ยวยังไงฉัน re-rank แป๊บเดียวฉันก็ขึ้นปอนก่อนพวกเธอ100%
โอ้ไม่เกี่ยว <laughs> นี่จะเล่นจะ25 ดาวเนี่ยขึ้น25 ดาวเล่นด้วยไม่ได้นะ
ใช่เหรอฮะ
24 ดาวเนี่ยชนะก็ได้
Welcome to Arena of Valor.
นี่เต้นด้วยอ่ะน่ารัก น่ารักจังเลยตัวเอง ดูคิกซี่ดิคิกซี่เต้นไม่หยุดเลยนะเจมส์
Can't we all just get along? Careful.
จบบนจบบน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
Eat, sleep, repeat. Hush, hush.
ดีเพื่อน นครจบบนเด้อ ส่งไว้ข้างล่างอ่ะไม่ต้องรีบ เข้ามาแล้วหยาน ดูหยานหน่อยดูหยานหน่อย
I miss those days when I didn't have to do.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ตากันมา
First blood! An ally has been defeated.
เข้าอย่างนี้ หมดเข้าอย่างนี้หมด
Enemy double kill!
ไปถึงทีมเราหมด
You gotta do what you gotta do, even when you're hungry.
Our middle lane tower is under attack.
สมูฟลงมูฟลงนะเจมส์ เคนบอกผิดพลาดทางเทคนิค
Dragon and Slayer have appeared.
มันไปหมดปะ
มันลง
The meaning of life?
มีดาร์กเหรอวะ
Breathe, eat, and sleep.
Slayer has been defeated.
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนโอ้พี่ชายใจเย็นเด้ พี่เมาเร็ว โอ้0-3แล้วต้นเกมตึงเปี้ย
Just follow me. Careful.
ดีเหลือเกินนะพวกคุณ เย็นนะเกมเฮ้ยสุดแล้วสุดแล้วไอ้นครมาเกม
An ally has been defeated.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็ ไว้
เอา
Our middle lane tower is under attack. Has been defeated.
An enemy has been defeated.
ทำ ไหมเนาะ
อะไรกันครับเนี่ย
Enemy ultimate.
นาคอนไม่ตายเลย
โอ้ย
Enemy double kill.
Our Dragon Lane tower is under attack.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เลยบวกทีฉันขอร้อง ตายแล้ว
Shut down.
โลกเลยเออ
เอาหน่อยเอาหน่อย
Our Dragon Lane tower is
กูนึกว่าจะปล่อยให้แม่ตาย
นี่ไงเคนมึงเห็น
under attack.
ปล่อยแม่รอด
อะไรไหมเนี่ย
Our Slayer Lane tower is under attack.
ช้าไป
The meaning of life? Breathe, eat, and sleep.
An enemy has been defeated.
มากตายไปซะ โอ้ตึงเปี้ยจะเจม ตรงนี้
From
The Iron Defense line has disappeared. Send in the ballista.
หาเงินก่อนหาเงินก่อน รอของเองก็ชนะทีมเราอะ ระวังย่ายาว ยกเพื่อน
An enemy has been defeated.
เฮ้ยนครมา
An ally has been defeated.
เฮ้ยเอามาหน่อย
Our Dragon Lane tower is under attack.
Enemy double kill.
โอ้ยข้างบนโดนสอง โอ้ติงเปียประเด็น
The meaning of life? Breathe, eat, and sleep.
Our Slayer Lane tower is under attack.
อ้าว ตะเจม
Your tower has been
เรียบร้อย
Eat,
destroyed. Enemy ultimate.
ใจหมดเลย
eat.
solo queue
Our Dragon Lane tower is under attack.
An ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้ย ไม่นะ
จะรอดไหมน่ะกูว่ากลับบ้านไม่ได้แล้วแหละ
ไปแล้วจ้า
Our Dragon Lane tower is under attack.
ตามไป ด้วย
Your tower has been destroyed.
Our middle lane tower is under attack.
โซโล่บอกนิ่มเหรอ
นิ่มอะ
Your tower has been destroyed.
I miss those days when I didn't have to do a thing.
เราไปพลาดในบ้านเขาไง ต้นเกม ไหลยาวนะ
Hush, hush.
ใจเย็น
You have defeated an enemy. Enemy onslaught.
เอ้ยหลัง
Enemy onslaught.
โดนต่อตัวมาอีก โอ้ยรอนบอดี้ด้วย
Ultimate.
โอ้ยดอกไม่โดนโอ้ยรอดตัวไปนะ
วิ่งแบบสุดสุดสุดเลยอ่ะหน้าจอเกือบแตกอ่ะ
<laughs> โอ้ยเจมจนยังอ่ะขีชิ้นเดียว ยามันไหลมา เรียบร้อย
Enemy bloodbath.
<laughs> โอ้
เว้ย
Ho atunuju umem, Shushamun Miwami.
บอกอะไรจะมาดู
ผู้จัดการมาโยนเกินอันนี้
ได้อยู่เขาบอกว่าฉันบอกว่าเรื่องคาเฟ่ป่ะนี้อันนี้ไปแล้ว
ป่านนี้อะไรโดนโจ๊กฆ่าตายกว่าเดิมอีก ไม่ได้อะมันเล่น
งั้นเทลมันต้องรอของ แป๊บนึงอะ
Tower has been destroyed.
แล้วแต่
น่าจะไหว อยู่แต่รอของ
I will deliver what I promised.
ก่อน
Your tower has been destroyed.
ใจเย็นใจเย็น ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
มีในป่า
เฮ้ยเฮ้ยสวยห้ามเหตุ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยไม่ต้องไล่ไม่ต้องไล่ระวังนาคอสระวังนาคอส
Enemy bloodbath.
โอ้ยเวฟไม่ดีโอ้ไล่ลึกไป
Enemy double kill.
Can't we all just get along?
พวกพี่ก็ไล่ลึกไป ผมนี่ก็ว้าวุ่นเลย เกมเลนบนนะเจม
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned. Our base tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยทำไมเขาถากถมอย่างนั้นล่ะ ยอมกันเหรอวะครู
ออกมา ที
Has been defeated.
เอาของอีก3 ชิ้น
รอของก่อนโอ้ยอย่าเพิ่งบวก
An ally has been defeated.
Odelenamin Sezukuzu.
บวกสอง โอ้ เอาหิวอีก
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath.
Our base
เกมเคลียร์ลิ้นก่อนเร็ว
Shut down.
ประเด็นเคลียร์ลิ้น
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
Just follow me. Careful.
ตายเฮ้ยระวังนะคอสระวังนะคอส
The enemy Dark Slayer has been summoned.
An enemy has been defeated.
ถอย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 ไล่ไม่ทันไล่ไม่ทัน
I learned that from Earhead.
Shut down.
สวยเอาโอ้ล่วงหมด เอาแล้ว กลับมาได้ยังพวกเรา
Pay attention to Slayer Lane.
มาเอาบูเลยเนี่ยเจมส์ รวยยังมีอะไรแล้วบ้างวะเนี่ย
Can't we all just get along?
ตอบ เฮ้ยรวยรวยเกิน เย็ดเก้กบไม่เกี่ยวแบบนี้ กบไม่เกี่ยวเด้อ ฟอเรนดักฟอเรนดัก เรียบร้อ
An enemy has been defeated.
ย เกมอย่าตายนะเข้าใจไหม อย่าตาย เล่นเล่นเล่นไหวไหว ไหวเกมไหว ระวังโจ๊กแปะระวังโจ๊กแปะ
ผม
เอ้ยมังกรมังกรมังกร
I miss those days when I didn't have to do a thing.
มังกรมังกร ว้าไปกันบนได้นะ
Your team has destroyed a tower.
Holy Dragon has been defeated.
Can't we all just get along?
ไปแล้วนะ
ถอยเลยเนี่ยเว็บบนเข้าเนี่ยไม่มี ตัวพันเป็นจุดตรงนั้นวะน่ะ
An enemy has been defeated.
เขายังมีนาคอสอยู่
I miss those days when I didn't have to do a thing.
คนแตกตอนไหน ไม่เห็นรู้เรื่อง
โอ้ช็อตตอนกูให้มึงไปกันน่ะทำไมไม่มากันน่ะ นี่บอกนิ่มเหมือนแน่ ปากดีซะด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ยเคลียร์ล่างก่อน หยานงานมึงอ่ะไอ้เหี้ยอย่าให้เว็บตกดิ เฮ้ยแต่เจมเยอะเฮ้ยพอเล่นพอเล่นพอเล่นแต่เจมมามามา สวย
An enemy has been defeated.
ร้อย ไปละหนึ่งไปละหนึ่ง เดินดูดักเดินดูดัก
จะอยู่หรือเปล่า
ดักดักดัก ตีเลย เฮ้ยเราติดเคิร์ดอยู่ว่ะใจเย็นนะ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย เวฟเวฟเวฟ
Clear minions in
อย่ามึงไปงานมึงอ่ะเออโตโร่โตโร่โตโร่
Clear the minion wave.
ตีนี้เออมีเวฟสอง
That's an earhead.
เล่นนี้แต่เจมส์ ไปไหน
Your team has destroyed a tower.
ไม่มี wave ไม่มี wave
Can't we all just get along?
เราไม่มี wave นะเว้ย ใจเย็นใจเย็น
Just follow me.
จะให้ฟอเรนแตะเข้าเองได้อะก็ชนะแล้วถอยถอยเจมส์ถอย มา
I will deliver what I promise.
ยิงยิงยิง เออ โอ้โห เจมส์อะไรอะมึงไหลเหรอ
Ultimate. Ultimate.
มามามา เฮ้ยนิ่ง
Your team has destroyed a tower.
Can't we all just get along?
แดงแดงตีแดง เกิดยัง
Oh, yes!
เสร็จแล้ว
มาบูมาบู
นะคิดว่าชิ้นสุดท้ายจะออกของหรือว่าอะไร
ก่อเกิดก็ได้ save หน่อย
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ต้องไปรับ dark ก่อนนะตอนเนี้ยอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นเอาไปเลยเนี่ยแดง
I will deliver what I promised.
เอาไปเลยไม่ต้องแบกแล้วเจมส์
Focus on the minions!
เฮ้ยสวย
An enemy has been defeated.
อาคอนเข้า
An ally has been defeated.
จังหวะแค่ลุกพอดีทำอะไรไม่ได้ก็
Down.
That.
คือ
เฮ้ยไม่ตาย
You have been defeated.
โอ้แพ้หมัดน็อกอยู่ไง การบ้านก่อนการบ้าน
Attack the enemy.
เฮ้ยมันจะจบบ้าน
Our base is under attack.
โอ้แพ้ไอ้เหี้ย
Enemy double kill.
Sorry.
โอ้จีจี อะไรวะเกม
ไม่ได้ความผิดกูเด้อ
โอ้เกมมาดีๆ โอ้กลายเป็นดีเฉยเลยทีมนู้นอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้หมดกันดาวกู
เล่นดีได้แค่นี้เหรอเด้อฉันมั่นใจนะว่าช็อตเมื่อกี้มันไม่พลาดไม่ได้ความผิดฉัน
โอ้
ไปแล้วได้อีกเกมนึง
เออเออโอ้มึงออกดาบกดมาทำไมเนี่ย